จูงได้แล้วย่างตามสเต็ปปูนแล้ว
สวัสดีค่ะ
ค่อยละค่อยๆ
ไป
สวัสดีแม่ๆทุกๆท่านเด้อ
ไป
อยู่กับเราช่องพังน้ำมนต์นะคะ สวัสดีกับบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะแม่ๆ
วนในสวนนี่ป่ะถึงสวนนี่ นี่นะ เลี้ยวซ้าย
วันนี้นะคะ เราพาน้องน้ำมนต์นะคะ
ว่า
มาเดิน
สวนยมเนาะ
เที่ยวนะคะ เดินเที่ยว
เดี๋ยวนะ ไปที่หน้า
วันนี้เรามาเดินเที่ยวกันนะคะแม่ๆ
ทางไปเจอไปตัดหม้อไปละ
น้องน้ำมนต์อาบน้ำแต่งตัวสวยเลยนะคะ วันนี้
วนเลย ไปที่ร้านค้า
เราจะไปเยี่ยมใครหรือเราจะไปไหนพ่อควาน
ร้านค้าอย่างเดียว
ไปร้านค้าเหมือนเดิม
ร้านค้า ร้านค้าอย่างเดียว
แบง
เนี่ยสวัสดีครับ
เดี๋ยว เจ้า
ตอนนี้เราถึงร้านค้าแล้วนะคะแม่
มาราคาเร็ว มาราคาเร็วราคาเร็ว
ๆอู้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  อู้กิ๊กฝ่าไปใส่ฝ่าไปใส่
ราคาเร็วซื้อนมเร็วกินนมเร็ว
โอ้โห
นมเร็ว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 
เห็นร้านค้าไม่ได้นะคะ
พอบัง
เอา
เออโอเค
ลงกันดิลงกันดิลงกันดิ เร็ว
โอ้ นั่งอะไรอย่างนั้นนั่งแรงจัง
เอาตังค์ให้พ่อค้าลูกเอาไปซื้อขนมไปลูก
ตังไงมาคาเร็วลุกขึ้นมา ซื้อนมหน่อยมาคามา มา
ไปเร็วตั้งใจพ่อค้า
จ่ายก่อนจ่ายลูกจ่ายก่อน
ดู ยื่นไป ยื่นไปยื่นไปปุ่นยื่นไป ยื่นไป
จ่ายก่อนลูกจ่ายก่อนเอาเก็บขนมด้วย
เจ็บขนมมาเจ็บมาเจ็บเจ็บมาเจ็บเจ็บมาเจ็บมา เจ็บมาเจ็บมาเจ็บ
เก็บสิลูก
เจ็บมาเจ็บมา
เอ้พ่อค้า
เจ็บมาเจ็บ
พ่อค้า
เจ็บมาเจ็บ
พ่อค้า
เจ็บทุ่งเจ็บทุ่งอ่ะเนี่ย
ดูหน้าพ่อค้านะคะแฮ่แฮ่
เอาไปเก็บก่อนเก็บขนมด้วย
เจ็บมาเจ็บมาอีก
อย่าเพิ่งรีบไหว้จะรีบไหว้ไปไหนล่ะลูก
เจ็บมาเจ็บไงมานี่เจ็บมา เจ็บมาเจ็บ
ไอ้น้ำมนต์จะสวัสดีอย่างเดียวนะคะ
เจ็บมาเจ็บมาเจ็บเจ็บ
อะไรอะไร
เจ็บมา เจ็บไปดิเจ็บ
เอาสิลูกเอ๊ะ
เจ็บดิเจ็บนี่
อย่าเขาหยอกเขาหยอกเขาหยอกพ่อค้าอยู่
เจ็บไปดิมา
เขาหยอกพ่อค้าอยู่นะคะ
เจ็บไปดิเจ็บ เจ็บไปเจ็บ
เก็บเอาสิลูก
เจ็บไปเจ็บ เจ็บไปเจ็บ
นี่ว่าหิวอ่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บมาเจ็บมาเจ็บ
อะไรนะน้องมนต์น้องน้ำมนต์
นี่ เจ็บมาเจ็บเจ็บมาเจ็บเจ็บ
เก็บลูกเก็บเก็บเก็บ
เจ็บทุ่ง
เก็บโอ้
เจ็บ
อะไรเธอจะสวัสดีอย่างเดียวเลยอ่ะเอาของก่อนค่อยสวัสดีสิลูก
เจ็บมาเจ็บมาเจ็บ
เอาของก่อนเอาของก่อน
เจ็บมาเจ็บ เจ็บมา เจ็บมาเจ็บมา
เอาของก่อนน้ำมนต์
เจ็บมาเจ็บ เจ็บแน่ เจ็บมา เจ็บมาเจ็บ
เอาของกับพี่เขาแล้ว
เจ็บมาพอขากับมือเลยเจ็บมาเจ็บ เจ็บดิเจ็บมาเจ็บแง่
เขาอยากหยอกพ่อข้าเนาะมึงล่ะ
เจ็บมา เจ็บไปเร็วโอ้แล่นมาอย่างดีพวกเก็บของให้เก็บเล่นเก็บ
โอ้ยกว่าจะออกจากร้านค้าได้ด้วยค่ะนี่ สงสัยเราไม่ชอบขนมตัวนี้หรือเปล่าไม่ยอมเก็บ สงสัยอยากกินแนวใหม่เหรอวะ
อยากได้แนวใหม่บ่ลูก
อยากได้แนวใหม่เหรอวะแม่
อยากได้น้ำบ่ลูก
อยากได้น้ำใช่ไหมอยากได้น้ำให้พ่อใช่ไหม
บนสูงเอาบนสูงนี่บนสูงนี่
สูงบนสูงบนสูง
บนสูงเอาให้พ่อหยิบสิ
สูงบนสูง
สูงสูงนี่สูงสูง
สูงดีสูง
ไปเลยสูงไปเลยลูกสูงไปสูง
สูง สูงใช่ไหม
สูงสูงไปสูง
สูงสูง
สูง
สูงสูงสูง
ไปเลยไปเลย ถือไปสงสัยบ่อยากได้ตัวนี้หนายิ่งหนางอเหรอแม่
ยังเวียนบางลาน
อ๋อรู้แล้วค่ะเขาไม่อยากได้ขนมตัวนี้หรือเปล่า เอาตัวนี้ละลูกอันนี้อร่อยหนูกินแล้วไง หนูเคยกินแล้วตัวนี้แหละ เกิดอาการไม่พอใจ ได้ขนมไม่ถูกใจ <laughs> จะได้ขนมมาถูกใจแล้วค่ะเลยไม่อยากหยิบ ดูหน้าก็รู้ค่ะแน่เครียดอีก
เก็บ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 เอง
เฮ้ยมาเก็บ
เก็บเลยต้องเก็บมันเป็นขนมของหนูหนูต้องเก็บ
เก็บมาเก็บ เก็บมา
เก็บลูก
เก็บเลยเก็บเก็บนี่
ไม่ยอมถือขนมเลยนะคะแม่ เขาอยากกินขนม
ไปโปรเนี่ย
ข้าวโพดหรือเปล่าเพราะวันนั้นเห็นเขากินขนมตัวนี้ได้นะคะนี่
เราไปมาพูดไอ้ว่าเราก็มันอธิบายมันชัดเจนอะไรเราก็ไม่ว่าเลยเลย
ก็เลยซื้อขนมตัวนี้ให้แต่ว่าวันนี้ ซื้อขนมแบบนี้ให้เขาไม่ <laughs> เขาไม่เหมือนเขาไม่อยากเอานะพ่อควานเนาะ
เรื่องจะลาเลย
<laughs> เหมือนเขาไม่อยากเอาขนมนะคะ
แต่ว่าคะแนนนี่เก็บไว้
แต่ว่าคะแนนนี่เก็บไว้
ธนบัตรนี่เก็บเร็วมากเลย
แต่ว่าแบบ ขนมเนี่ยสงสัยตัวนี้ยังไม่พอใจเพราะในร้านมันมีแต่ขนมแบบนี้นะคะเดี๋ยวสงสัยน้องจะชอบขนมอีกแบบ <laughs> แล้วก็เหมือนวันนี้รู้สึกว่าอารมณ์จะไม่ค่อยจอยค่ะ สงสัยจะเครียดในพ่อช่วงที่ว่าเรียน อ๋อเครียดในพ่อแล้ววะพอเรียนเนาะพอเรียนหนีเนาะเลยเครียดเนาะ เครียดแต่เขาเรียนหนีไปใส่เลยเครียดแล้วไม่อยากเห็นยังทั้งอย่างเลย <laughs> สงสัยโกรธพ่อนะคะแบบ พ่อวิ่งหนี <laughs> พ่อเดินเร็วกว่านะคะไม่พอใจนะคะแม่
รถ
คิวเลยตีเลยคิวเลยเสียบแม่กันเลยไงเนี่ย ผมมกเกี้ยวเลย
หลังจาก หน้าตาออกจากร้านค้ามาก็
ไม่ต้องรอตำนานผมหมอเปิ้ลเน่าเลยคน
อารมณ์จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
แน่นอนก็ผมหมอเกี้ยวเลยไม่ก็ผมหมอเปิ้ล
ไม่เป็นไรน้ำมนต์เดี๋ยวพาไปซื้อแบบใหม่ก็ได้เดี๋ยวจะถึงบ้านแล้ว เดินมาหน้าบุญหน้าบึ้งมาอย่างตลอดทางเลยนะคะดูหน้าตาเขานะคะแม่
ประมาณราคาหลักคุณ
อ๋อเขามาร้านค้าร้านพุ่น
แก้วก็เท่าเนาะบ่
<laughs> มีการเลือกร้านค้าอีก <laughs> พ่อควรบอกว่าเขาชอบร้านฝั่งนู้นแต่ว่าถ้าร้านฝั่งพุ่นเขาเก็บเด้ ร้านฝั่งพุ่นเหมือนเขาแบบ enjoy กับร้านฝั่งนู้นอ่ะ สงสัยชอบอันไม่ผู้หญิงขายให้ว่ะ ผู้ชายขายให้ไม่ชอบ <laughs> เนี่ยตั้งแต่ออกจากร้านค้ามาไม่พอใจเลยนะคะแม่เครียดในพ่อ ปกติเขาเห็นพ่อเคียงข้างแล้วพ่อแบบ พ่อจะวิ่งพาไปซื้อขนมแล้วแบบ
เตะกระบือไป
ไม่ทันพ่อเครียด
ดูอาจารย์เปิ้ลเทศมาเทศ
นางนี้นางง้อไม่ยอมเห็นหยังเลยแม่
ทำไม ทำไม ทำไมเนี่ย
เครียดไปยางคักเลย
ว่าแล้วบ่ ไอ้ก็ว่านะดื้อเลย เกือบละ แต่ไอ้ ยกโลมา บีบืน บัวบัวแล้ว นั่นนนะ สับขาไปลง
อยากกลับบ้านนะว่าน้องอยากกลับบ้านแล้วได้ขนม หนูไม่เอาแบบนี้ เดี๋ยวต้องพาไปซื้อขนม ข้าวโพด ต้องอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะข้าวโพด อันนี้ไหม
ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นต้องไปซื้อฝั่งโน้นนางชอบป๊อปคอร์นก็วันนั้นเห็นกินกับน้องพันล้านน่ะขนมห่อใหญ่ตัวนี้ให้กินได้ดิ แต่วันนี้ไม่ยอมจะกินเลยเครียด เบิ่งหนาเพิ่นค่ะแม่ๆเบิ่งหนา
นายจูแล้วพ่อจีน
ดูหน้าคนไม่พอใจนะคะ
คุณจะเลยพ่อ
ไม่พอใจ
กลามไอ้ไปว่า
ไม่อยากได้น้ำมนต์เป็นช้างที่ค่อนข้างจะเอาแต่ใจหน่อยนะคะ
กลามาละจิกเลย เชื่อมาเพลงไอ้เด้อพุทธแรกคุยกันละ
แล้วก็ขัดจะพาเดินไปต่อ
อยากตอบรถอยู่ละพุทธอยู่
นางเดินมาซอยบ้านเลยนะคะ อยากกลับบ้าน อาจจะถึงแล้วแหละใจเย็นๆคุณนาย
ตั้งใจละ
ตั้งใจหน่อยสิ บ่พอจะยังกับมีแต่สิ่งเห็ดหนาตาใส่
ละกี่แอบเขา
ตีหน้าเศร้าใส่อย่างเดียว
เสร็จเลย เอออยู่ที่โยม
ไม่พอใจอะไรก็มีแต่ตีหน้าเศร้าใส่นะคะ
ละไอ้ละไม้ รอยี่อ้อกันดี
ตอนนี้เราใกล้จะถึงบ้านพี่เลิศรักแล้ว
ไปเด้อ ไปดงเจ้าว่า
ใกล้จะถึงแล้วนะคะ
เจ้าโดยอัตโนมัติ แล้วเนี่ยมุดที่ทำไมเจ๊
หนางี้หนางอ
เจ้าแล้วเขาดึงคำสั่งให้เด้
หน้าหยิกหน้างอเลย
กู แต่นั่นทางแก้วกู ไอ้สั่งบ่ลอย ได้หาได้หา เออ
อยากจะกลับบ้านอย่างเดียว
จบสเต็ปเด้อ แล้วก็มาดึงมาดึงแม่เนาะไม่แม่ไม่บาดเดือย เรื่องอาเจียนงานเรา ฮะ เรื่องอาเจียนงานเรา
พี่ชายบัว เก็บเก็บเก็บนี่มีผู้บ่าวให้ย่านี่
มาว่าจะผูกก็ตายเลยก็
มีผู้บ่าวให้ย่าผู้บ่าวให้ย่า
ติดก่อนนะติดก่อนนะโอ้ผมลืมเอากระเป๋ามา
โอ้
เดี๋ยว
โอ้ผู้บ่าวให้ย่าโอ้กินอยู่นะคะ
เก็บพอฮะ
เก็บเก็บเก็บก่อนแล้วเก็บกันแล้ว
เฮ้ย
ดีๆนะคือ
เก็บ เก็บ
เก็บก่อน
เก็บ
ไม่ทำอะไรนะคะวันนี้นางไม่พอใจ
เก็บไป
เก็บไปเลยพี่เป้
<laughs> เครียดเขาเครียดเขาบอกเห็นยังทั้งสิ้นเลยมือนี้ <laughs> ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเลย
เล่นไปบ้านเมื่อเลยไปตามมึงโบ
เล่น
ไปเลย
ไปเลย
เล่นน้ำดักเลย
อยากพอหายแล้วเลยพอแล้วเลย
เร็วบันไดพอมันสลุกก่อน
<laughs> แล้วเลยนี่ เลยเอาทั่ว อยากบ่อยากเห็นหยังไว้พอนี้แล้วนั่น หมุนพอนี้แล้วไปเลย บอกแล้ว พอนี้แล้วให้หมอนั่นไปเลย
แต่แก้วบ่แก้ว
เที่ยวบ่
เบิ่งฟ้า กระปุกแบบนี้ก็เป็นยังเนาะ โอ้แก้วสปอนเซอร์เลยเพลงไว้ลาดุเลยวะ
ไปเลยไปเลย ไปเลย หุ่น ไม่มีไผงอหรอกเด้อนี่เด้อ เอา ถึงบ้านแล้วนะคะ